ชีส ชีส
เออเห็นเขากินอย่างนี้เลย โอ้กินอย่างนี้
ใช่ครับ
จับแมงนะ
เอาจิ้มสุดยอด
อ้าวกินด้วยกันนะคะวันนี้อร่อยที่สุดเลย
ยังไม่ได้กินรู้ได้ไงว่าอร่อยกินก่อน
เขามองดูหน้าตาว่าอร่อยแล้ว
เอา
กูเชื่อ
อร่อยไหมล่ะ number one ยายแดงนะคะเขาก็จะมาสั่ง KFC ถ้ากินมะดันดองเป็นตาแซบหลาย
เปรี้ยว
กินพิซซ่าแล้วมากินมะดันดองต่อบ้านนี้กินทั้งวัน ชื่นใจ ทำไมกินโคกอยู่บ้านเด็กมาอร่อยแต่ว่า พัดมาเมื่อเช้านะพัดผักบุ้ง สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เรากำลังจะพายายแดงไปกินพิซซ่าฮัท ยายแดงบอกว่าอยากกินพิซซ่าฮัทนะคะวันนี้ ไอ้มายายแดงสวัสดี FC ก่อนวะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะแดงไปโลตัสไปซื้อ FC
เอออยากกินพิซซ่าฮัท ใครอยากกินพิซซ่าฮัทก็โดนัทเขาบอก อ่ะมีหมี อันนี้มีหมีนะคะ ไป เราไปแว้นกันค่ะทุกคนพิซซ่าโลตัสอยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละครับ ข้ามถนนใหญ่ไปแป๊บเดียวก็ถึงโลตัสแล้ว
ยิบนอนเหรอ
เออ ก็นอนเลย แวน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  แวน โรงเรียน TOA 7-Eleven บักสวกต้า
ไอ้สัตว์ หามูลปก
อายาแดงถ้ามาเดินไปนั่นล่ะ
ไม่ไปไหน
พัดที่หน้าปวกแล้วน้องก็หน้าเหมือนอะไรล่ะน้อง
ยิงนางมูลปกเลย นางมือ
หน้าฉันเหมือนดาราฮอลลีวูด
เหมือนตุ๊กแกอีกเหรอ
<laughs> ตุ๊กแกไอ้มางามปะนี่ไหม เอาตา มาขับมานี่ ตา want to drive Jerry ตา want to drive this one <laughs> บรุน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 
โอ้ย
ยายไปไหนแล้วนู่นยาย
แกใจร้อนนะวัยรุ่นนะ
วัยรุ่น
เออ
วัยรุ่นมีหนวด วัยรุ่นมีหนวด วัยรุ่นจะไปกินพิซซ่าอย่างเดียวเลยนะวัยรุ่นนะ
รู้อะไรนะคนเห็น
อะไร
มาดามเนี่ย
ไม่จะไปกินอะไร พิซซ่า
แกเดิน ดูแกทำมือ
ยาแดงนะคะเขาก็จะมาสั่ง KFC เขาอยากกินทั้ง KFC แล้วเขาก็อยากกินทั้งพิซซ่า <laughs> ชิมิ
แม่มันชอบกินเป็นไฟ
ตอนนี้ยาแดงกำลังนั่งรอ KFC ของเขาอยู่นะคะ
กินได้มาดูทุกวัน
ยาแดงอยากกินพิซซ่าคอมพานี นี่ร้านพิซซ่าคอมพานี อยู่แค่ตรงนี้เอง ยายแดงอยากกินพิซซ่าแต่ว่าเด็กๆเขาอยากกิน KFC มาแล้วค่ะ KFC ชุดใหญ่นะคะชุดนี้ เดี๋ยวเราจะไปซื้อพิซซ่าต่อทุกคน พิซซ่ายายจะกินพิซซ่า
พอสั่งเพิ่มได้ ไม่เป็นไรครับ แล้วเขาไปซื้อก็ได้
ยายแดง
นี่ยายแดงรวยเหรอ
ยายแดงยืนรอแล้วนะคะ สองคนเขากำลังนั่งแฮน KFC อยู่ในร้านพิซซ่า
กินตั้งแต่
ไปกินไหมเนี่ย
<laughs> จริงๆมีนั่งกิน KFC ในร้านพิซซ่า <laughs> เพราะว่ายายแดงเขาอยากกินพิซซ่า นะคะ แต่ว่าหลานเขาอยากกิน KFC
เองเป็นหนุ่มแล้วมีหนวดแล้ว
จิมมี่ ชนแก้วหน่อย
เท่าก็ตายอีกเลย น้ำเท่าตายแล้ว
เข่าก็ไหนเว้ย
นี่เท่ามันหนาเท่าก็ตายอีกค่อยดูว่าตอนมันอายุ19หนวดกูว่ายังมีเลยแล้ว
กูเป็นลูกครึ่ง
อันนี้เขาเป็นลูกครึ่งเขาก็ต้องตัวใหญ่
มึงดูกู20น่ะ
ตอนนี้เรากำลังรอพิซซ่าของเราอยู่นะคะทุกคน
ไม่เคยกดหนวด
ค่ะพิซซ่า
นี่คุยกูจะถ่ายรูปมันจะได้กินไหมเนี่ย
พิซซ่าหน้าฮาวายเอียนนะคะ อันนี้ขอบชีสแล้วก็ ขอบชีสฮอทดอก นี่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 
พิซซ่า
อันนี้แหละจิมมี่จะชอบ เพราะว่ามันไม่ใช่เหมือนงานแต่ง
ทานอร่อย
อันนี้อร่อย
ตาก็เป็นมือกล้อง
โอ้ยเห็นหนาเขาวะ
ยาแดงจะ นี่
กูถ่ายพิซซ่าก่อนมึงอะไรของมึงเนี่ย
ชีส
ปี๊บี
ช ส ชีส
เออเห็นก็กินอย่างนี้ว่ะ โอ้กินกู
ยาแดงจะ
ใช่เหรอ
ยัดปากดูเลยค่ะ
อยากกินเด้ว่ะ
กินสิ
นอนแท้
ร้อนนี่ไม่เอาสมอ่ะ
มันต้องกินร้อนๆ ถ้ากินเย็นๆมันจะอร่อยได้ไงอ่ะ
ซ่อมอยู่ไหนเอามาดิ
ไม่ต้องใช้ซ่อมยิบอย่างนี้เลย
นอน
คนเก๋เสียงกัน
ร้อน
ภายนาซูมไม่เห็นลูกของขนอะ
ฝรั่งกินพิซซ่าก็ยังใช้มือหยิบเลย
เอานี่ยาแดง
อันนั้นฝรั่งในมันมีกระเดกเล่น
ชิมดูชิม
เดี๋ยว
มันจะเขาจับมีดกันไม่เป็นใครจับมีดแบบนี้
ก็ยายไม่เคยกิน
เออเรื่องสูง เป็นจะแบบคนนอก
เขาจับมีดมือขวาแล้วก็จับซ่อมมือซ้าย
คุณนายก็ต้องสอนแกว่า
ไม่ถนัด
เอานี่
ไม่ถนัดไปทางขวา
ทางนั้นนะกับพนักก็ต้องกินแบบนี้ไง
จับแมงงัด
<laughs> เอาจิ้มสุดยอด
อ้าว
หล่อดากินเวอร์ดาลิน
กินด้วยกันนะคะวันนี้อร่อยที่สุดเลยพิซซ่า
ยังไม่ได้กินรู้ได้ไงว่าอร่อยกินก่อนวะ
ก็มองดูหน้าตาว่าอร่อยแล้ว
เอา
กูเชื่อ
อร่อยไหมล่ะ number one
เอาไอ้โรสกินดิ
จิมมี่จับไอ้นี่เลยจับไอ้ตรงเนี้ยก็จับ
เยี่ยม ผู้ดีผู้ดี
โอ้โหฝรั่งเขากินเขายังจับเลย
ชิมก่อนชิมก่อน
อย่ามาผู้ดี
ผู้ใหญ่
เชดเดอร์
ไม่งั้นมันไม่อร่อยหรอก
แซ่บ
แซ่บเลยแล้ว
เขาต้องกินแบบนี้ มา เดี๋ยวจะกินให้ดูเขากินแบบนี้ you know
มันไม่ต้องเอาตำบักหุ่งมาจิ้ม
เฮ้ย
พริกยาวมาก
เอาแล้วก็มาจากจานตำส้ม
ฝรั่งไม่ใช่มือจับไหม
ใช่มือจับยังไงเหรอ
ฝรั่งนะ
อ่ะพอแล้ว
ทำไมโต๊ะมันไม่มีทิชชู่อะ
โอ้ยายคือจีอร่อยเนาะ แซ่บไหม
ไปตักเอาไอ้ตะหนามันต้องกินแป้งมันด้วยเอง
ก็กินอยู่
แม่แกกินไป
แต่มันเฮีย
ดูชีสนะ มือชี้ มือชี้เดี๋ยวตาย
ไอ้ห่า
สับคือส้มตำพอ
ไหนนึกอยากกินอร่อยไหมทีนี้
อร่อยไหม
อะไรก็ไปกินก็ที่งานแต่งเธอ
อร่อยกว่านี่
เอาไหม
อืม
อันนี้มันเป็นพิซซ่าฮาวายเอียนนะมันเป็นพิซซ่าหนาไทย
โอ้ยไม่เห็นมีใครตักให้สุดหล่อเลยแล้ว
ไม่ใช่นี่กระดาษทิชชู่ปะ
มันต้องมีทิชชู่เดี๋ยวทำไมไม่มีทิชชู่
ดวงนี้เอามาจากบ้านดีกว่า
บอกเขาว่า
บ้านเองก็มี
คำยากเลย
อืมอร่อยแซ่บ วะ
ก็
มากินของดีมาแซวกูอีก ไม่รู้เรื่องรู้ราว
เริ่มหนาว
อร่อยไหมเจมี่
รู้ไหมหนาว
พิซซ่ากับ KFC อะไรแล้วกัน
ไม่น่าชอบ
เนาะ
เรื่องสิ
พิซซ่ากับ KFC มาแล้วนะทุกคนมาแวะซื้อกาแฟก่อน อยู่หน้าโรงเรียน TOA แวะซื้อกาแฟเย็นคาปูชิโน่ค่ะ มะดันดอง มะดันดองนะคะทุกคนนี่มะม่วงดอง มะขามแช่อิ่ม มะม่วงดอง เอามะดันดองดีกว่ากล่องนึง จุ๊บ บ้านแล้วค่ะทุกคนกินพิซซ่ากิน KFC กันเสร็จเรียบร้อยนุชได้ไปซื้อ กาแฟมากินนี่คาปูชิโน่นะคะ โอ้ก็เลยได้ไปเจอมะดันดองก็เลยว่าเดี๋ยวจะกิน ให้มันต้องกินทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่าอยู่ที่สวีเดนมันจิบ่ได้กินหาแบบนี้มันยาก มาเด้อภายอยาก มะดันดอง น้ำพริก ป่นเผ็ดเผ็ด
มาดันดอง
กินบ่อมะดันดอง
บอ
ตามาถ่ายวิดีโอให้หน่อย จะกินมะดันดองจาก3 คำ
มันไม่มีดอกเลยลูกน้องผลไม้ไทยไทย
ลูกน้องก็นั่งเฝ้าดูลูกน้อง อร่อยแนะนำพี่ล่ะ ชิมพริกไหมตา น้ำพริกด้วยใส่ขาไหม พริกช่วยอยู่ไหน กิน มะดันดองเป็นตาแซบหลาย
เปรี้ยว
กินพิซซ่าแล้วมากินมะดันดองต่อบ้านนี้กินทั้งวัน <laughs> ตาบอกว่าน้ำพริกอันนี้เผ็ดเกิน
เผ็ดแสบคอนะ
ตาต้องไปกินน้ำพริกอันนี้ตากินเผ็ดไม่ค่อยได้ ไม่เหมือนแม่แม่กินเผ็ดจัด เดี๋ยววนไปทางนี้ก่อนเลยค่อยไปนู่นแล้วค่อยออกมานี่ เอา let's go ไม่อยาก กินอยู่อนุสาวรีย์วันนั้น ซื้อมาตั้ง40 บาท กินหมดไปกี่ลูกเองวะ
เอาพี่โป้มาอันหนึ่งสองอันให้คนสวยเนี่ย
อ๋ออยากกินอะไรอ่ะ แตงโม คนเยอะอยู่เด้อ ไหนหอยแครง ไปเดินตรงนู้นแล้วกลับมาตรงนี้นี่ อยากกินน้ำอ่ะ หิวน้ำ เอาโค้กใส่น้ำแข็ง เอาโค้กใส่น้ำแข็งจากแก้วหนึ่งจ้ะ ก็มีตังค์เศษไหมไม่มีแต่แบ่งพัน นี่ โค้กใส่น้ำแข็งอร่อยที่สุด ชื่นใจ ทำไมกินโค้กอยู่บ้านเด็กมาอร่อยแต่วะ
มันจะร้อนจริง
จริงเด้อ ชิมไหม
มันแม่น
ไม่หิวนี่
โอ้ท้องเป็นเมน
ไปทางนู้นแหละ ไปเลย แม่เดินตาม อ้อนอันนี้นะอร่อย อ้อน ข้าวยำแหนมน่ะอร่อย เดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อเนาะ
เปรี้ยวเนาะ เปรี้ยวไหม
มีมารยาท
ไปไหนฉันเดินตามเธอเลย สื่อว่าไหน ไหนมะม่วง แดงก็เดินไปทางนี้เลยก็กลับมาทางนี้อยู่ดี ปิดกระเป๋าให้หน่อยวะ ปิดล็อกกระเป๋าให้หน่อย หอมข้าวโพด ทำยังไงวะเนี่ย กินปลาหมึกมั้ย ปลาหมึกก็กุ้ง
กินหอยแครงแล้ว
ฮะ
มากินหอยแครงกับกูเทลแล้ว
มาจริงๆทำไมไม่ค่อยหิววะ มันต้องซดๆเองมันถึงจะอร่อย อันนี้คือเด็กหญิงอ้อน แล้วเองจะไปซื้อของใหญ่ๆตรงไหนแล้วจะได้แลกเงิน ตั้งแต่มานี่กินลูกชิ้นทุกวันเลยอะ ได้กินปลาหมึกย่างยัง ไม่กินปลาหมึกย่างแล้ว สะเดา ไม่ใช่ยาแดง อันนี้อร่อย ถุงเท่าไหร่คะ
ขอบคุณมากครับ
อ้อนถ่ายพักด้วยถ่ายพัก
ขอเรียนเชิญนะครับร่วมทำบุญลงศพกับทางกู้ภัยสยามนะครับ
อันนี้10 บาทนี่ โอ้ผักกระเฉด ผัดผักกระเฉด ผัดผักกระเฉด
เอาไปกินกับอะไรแม่
ผัดมันเมื่อเช้านะผัดผักบุ้งนะ อันนี้10 บาทนี่จ้ะ ฮะ
รุ่นไหนรุ่นไหนรุ่นไหน
เอาไม่กินดิ
ไม่เดี๋ยวไปก่อนเลยเขาจะดูหนังสือแป๊บนึง
เอ้า ไหนหนังสือ หนังสือนิยายนะ
รุ่นไหน
กระดูไปปะ ขนมเบื้อง นานแล้วไม่ได้กินนะ กี่บาทนะ20
20 บาทจ้ะ
20 บาท 20 บาท เองตกใจหมดเลย
ไม้ละ10 บาท 10 บาทเท่านั้นครับ ท่านที่ได้ยินเสียงนี้แล้ว เชิญแวะเข้ามา เลือกซื้อเนื้อย่างโคขุน
อ่อนเดินไปก่อนแม่เลย ไม่กินหรอก เออมันอันตราย ก็ตอนเนี้ย นี่มะม่วง โอ้ my god coconut coconut ไป นุชก็มาเดินตลาดถมมืดถมมอก็อ้อนนะคะวันนี้สองคนแต่สาวอ้อนเขาขี้อายคือเก่าเขาก็บ่อยากออกกล้องเด้อทุกคนก็จะได้เห็นแต่ข้างหลังเขานะคะ เดี๋ยวยังไงวันนี้นุชก็ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ วันนี้ Hej då เจอรี่ see you next video นะ จุ๊บจุ๊บยำแหนมนะคะ กินกับใบชะพลูอร่อยมาก แล้วก็ข้าวโพด ข้าวโพดสดๆ โอ้โห fresh corn boil with the salt water sweet corn อร่อยมาก and a lot of chili for tomorrow morning ฮะ
ไม่ทำตรงนี้